السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته. <clears throat> الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بعلومنا في الدارين. หน้าที่ 5 นะครับพี่น้อง พี่น้องแชร์กันให้เยอะๆ นะครับ จะได้ช่วยคนหลงทาง จะได้ช่วยคนที่ถูกหลอก อย่าเป็นเหยื่อไอ้พวกหากินเหล่านี้ ได้ช่วยคนหลงทาง จะได้อยู่ในหนทางที่ถูกต้อง ผมสอนพี่น้อง ผมไม่ใช่ให้แค่ความรู้ความกระจ่างเพียงอย่างเดียว ผมให้สติให้ความเป็นจริงกับพี่น้อง ผมเปรียบเทียบจนพี่น้องเห็นสิ่งที่ผมเปรียบเทียบเลย ว่าจริงเท็จแค่ไหนพี่น้องรู้ดี เพียงแต่ว่าในบางครั้งพี่น้องอาจจะไม่กล้าพูด คนอื่นรู้เขาก็ไม่กล้าพูด แต่คนนี้ไม่ใช่ เมื่อเป็นความจริงกล้าพูดทั้งนั้นเพื่อศาสนา คุณจะว่ายังไงเรื่องของคุณ บรรทัดที่ 5 นะครับพี่น้อง โทษ โทษ บรรทัดที่ 4 นับแต่บน ในวงเล็บ หน้าที่ 5 บรรทัดที่ 4 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى. Dan Hukum adi. พี่น้องดูนะครับ Itu, iaitu isbatur rabti baina amrin wa amrin wujudan au adaman biwasitatit takrari ma'a sihhatit takhallufi wa adami ta'siri ahadihima fil akhari albattata. พี่น้องดูนะครับ Dan hukum adi itu. ฟังนะครับ ทวนนิดนึง วันก่อน hukum แบ่งเป็นสาม Hukum syarak, hukum akal, hukum adat. Hukum syarak, hukum adat, hukum akal. Hukum syarak ผ่านไปแล้ว และเราเข้ามาที่ hukum adat. Hukum akal ข้างหน้า musannif จะอธิบาย แต่ hukum syarak ผ่านแล้ว ไม่ว่า hukum syarak ที่เป็น hukum taklifi ห้า wajib, sunat, harus, makruh, harus, makruh, haram. และ hukum wad'i อีกห้า sebab, syarat, mani', fasid, sahih ผ่านไปแล้ว นั่น hukum syar'i, hukum syarak. อันนั้นหมดไปแล้วนะ จำให้ดีที่ผ่านมา และมาทำความเข้าใจและจำให้แม่นอีก hukum หนึ่งคือ hukum adi คือ hukum adat. อะไร hukum adi หรือ hukum adat itu นั้น iaitu นั้นก็คือ isbatur rabti baina amrin wa amrin wujudan au adaman biwasitatit takrari ma'a sihhatit takhallufi wa adami ta'siri ahadihima fil akhari albattata. Albatta นะ Artinya หมายความว่า แปลว่า จะแปลในวงเล็บที่ว่า isbatu amrin เมื่อกี้เนี่ย isbatur rabti baina amrin wa amrin น่ะ ก็คือ mensabit pertambatan ความเกี่ยวโยง ดูให้ดีนะ Mensabit เกิดมี hukum ขึ้นมา มี hukum ขึ้นมา bertambatan ของความเกี่ยวโยง antara suatu ระหว่างสิ่งหนึ่ง suatu pekerjaan ระหว่างสิ่งหนึ่งของการงาน dan suatu pekerjaan Dan หมายถึง dengan dan ni dengan suatu pekerjaan. Hukum adat ก็คือมีฮุกมหนึ่งเกิดขึ้นมา ระหว่างความเกี่ยวโยงระหว่างสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่ง และจะมีฮุกมเกิดขึ้นมา นั่นฮุกมอาดัต และฮุกมที่เกิดขึ้นนั่นแหละเรียกฮุกมอาดี ที่บ้านเราเรียกว่าฮุกมอาดัต หรือบางคนจะพูดว่าอาดัตว่า ไหนๆ hukum adat นั่น อาดัตว่า ถ้าอาดัตว่าไม่ใช่ฮุกมชาเราะห์ อาดัตว่า มันไม่ใช่ฮุกมอากาศ ฮุกมอาดัต พี่น้องดูไปเรื่อยนะ เดี๋ยวพี่น้องจะเข้าใจ พอมุซอนเนฟยกตัวอย่าง ก็จะถึงบางอ้อทันที ตอนนี้บางคนอาจจะมึนกันอยู่ โดยเฉพาะคนที่พื้นฐานน้อยๆ อาจจะมึนกันอยู่ พี่น้องดูนะครับ Sabitkan pertebatan antara suatu pekerjaan dan suatu pekerjaan. Dan suatu ตรงนี้หมายถึงว่า dengan suatu pekerjaan หรือ antara suatu pekerjaan นั่นความว่า dan pada wujud atau pada adam. Sabit นั่น ในการมี pada wujud ในการมี atau pada adam หรือในการไม่มี ระหว่างสิ่งหนึ่งกับสิ่งหนึ่ง มีความเกี่ยวโยงกัน และจะมีฮุกมหนึ่งเกิดขึ้น ไม่ว่าจะกรณีมีขึ้นหรือไม่มี Dengan menengahi berulang-ulang ด้วยการผ่าน menengahi ด้วยการผ่าน berulang-ulang ด้วยการผ่านความซ้ำซ้ำ หมายถึงยังไง ผ่านการทดลอง Berulang กินข้าวทีหนึ่งหมดสองจานอิ่ม พรุ่งนี้กินอีก กินข้าวอีกทีหนึ่งแล้วหมดสองจาน ทีที่สองอิ่ม ก็แสดงว่าทีที่สามเนี่ย ถ้ากินอีกมันก็อิ่มอีกนั่นแหละ ใครว่าอิ่มอีกนั่น อาดัตเนี่ย นั่นฮุกมอาดัต เช่นเดียวกัน จิ้มไฟครั้งแรกร้อน จิ้มครั้งที่สองนี่ความหมายว่าตักรอรนี่ Biwasitatit takrari ในวงเล็บว่านะ Dengan menengahi berulang-ulang ซ้ำๆ เป็นการลองหลายครั้ง ลองหลายที ผลออกมาเหมือนเดิม เมื่อผลออกมาเหมือนเดิม นั่นแหละจะมีฮุกุมเกิดขึ้นมา ถ้ากินหมดสองจาน อาดัตว่าวาญิบอิ่ม อาดัตว่านะ ไม่ใช่ฮากิกัตนะ ไม่ใช่ชาเราะห์ว่านะ อาดัต Serta soh bersalah-salahan พร้อมกับ soh เป็นไปได้ ความหมายคำว่า soh เป็นไปได้ bersalah-salahan เป็นไปได้ของความแตกต่าง Soh bersalahan ยังไง soh bersalahan เป็นไปได้ กินแล้วไม่อิ่ม เป็นไปได้ ไม่ใช่มุสตะฮิล เข้าใจนะครับ จิ้มไฟ เป็นไปได้ที่จะไม่ร้อน ทั้งที่จิ้มกี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่ผ่านมาเป็นร้อยแหละ ถูกสักอิดสะดุ้ง ถูกสักอิดสะดุ้ง เลยอาดัตว่าถ้าถูกไฟ อาดัตว่าวาญิบร้อนนะ แต่ในขณะที่อาดัตว่านั้น ma'a sihhatit takhallufi พร้อมกับ soh ที่จะ bersalahan หมายถึง soh ที่จะไม่ร้อน Soh ที่จะไม่อิ่ม เข้าใจนะครับ เหมือนนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม อยู่บนฟ้าชั้นที่สองมา 2,000 กว่าปี กินอะไรอะ และไม่หิวแย่ ไม่หิวหรอกครับ เพราะแท้จริงหิวหรืออิ่ม ฮากิกัต อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคนทำให้อิ่มและทำให้หิว ไม่ใช่อาหารแต่ประการใด แต่ที่เราพูดนี้คือฮุกมอาดัต นั้นพี่น้องต้องเข้าใจนะครับ Dan ketiadaan memberi bekas salah suatu daripada keduanya. Daripada keduanya, kedua pekerjaan. และไม่ส่งผล ไม่มีผลงาน ไม่มีร่องรอย pada salah suatu อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ผลงานของอย่างใดอย่างหนึ่ง daripada keduanya, kedua pekerjaan.
อิบารัตนี้ ทำให้เราเข้าใจแล้วว่าฮุกมอาดัต ก็แค่ฮุกมอาดัตใช้พูดอย่างเดียว จะยึดกับมันไม่ได้ ถึงพูดเหมือนกับจะยึดเลยก็ตามและแค่พูดไม่มีความผิด ตราบใดที่เราไม่ยึดกับมันเราไม่มีความผิด นะนั่นจำให้ดีนะครับ นั่นอิบารัตบอกว่า serta sah bersalah-salahan dan ketiadaan memberi bekas salah suatu daripada keduanya kedua pekerjaan pada yang lainnya lain pekerjaan. ระหว่างสองสิ่งที่มีความเกี่ยวโยงนั้น สองสิ่งนั้นมันก็ไม่ได้สร้างส่งผลงานให้กับเพื่อนแต่ประการใด อันนี้มันก็ไม่ได้สร้างผลงานให้กับอันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้สร้างผลงานให้กับอันนี้ ยังไงครับ ฟังให้ดีนะครับ สมมุตินะครับ เมื่อเราใส่ น้ำมันในกองเพลิง อาดัตว่าไฟมันก็ต้องเพิ่ม เข้าใจนะครับ ความเกี่ยวโยงน้ำมันกับเพลิง Suatu pekerjaan กับ suatu pekerjaan เพลิงก็ลุกโหมมากขึ้น นั่นอาดัต แต่ในความฮากิกัต น้ำมันมันไม่ได้ส่งผลให้เพลิงสูงแต่ประการใด และเช่นเดียวกันน้ำมันกลายเป็นเหือดแห้ง ข้อเท็จจริงไฟไม่ได้ทำให้น้ำมันเหือดแห้งแต่ประการใด ฮากิกัตน้ำมันเหือดแห้งการกระทำของอัลลอฮ์ ไฟโหมหนักขึ้นก็การกระทำของอัลลอฮ์ แต่อาดัตเมื่อเทเข้าไปมันก็เพิ่มจำนวน เข้าใจหรือยังทีนี้ นั่นแหละอิบารัตที่ว่า dan ketiadaan memberi bekas salah suatu daripada keduanya pada lainnya lain pekerjaan. เช่นเดียวกันเราจิ้มไฟร้อน เราจิ้มไฟร้อน ถามว่าไฟทำให้เราร้อนไม่ใช่อัลลอฮ์ แต่ที่เราว่าอย่าอยู่ไกลไฟมันร้อนห่างๆหน่อย นั่นเราพูดอาดาตเราไม่ใช่พูดฮะกีกอต เข้าใจนะครับ แต่เราอย่าลืมว่าพระองค์อัลลอฮ์ก็จะทำตามอาดาต นั่นคือในภาพรวมนะครับ ที่พระองค์กล่าวในอัลกุรอานว่าวะอาตัยนาฮูมินกุลชัยอินซาบะบะ เราประทานสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้น ให้กับพวกเจ้าตามอัสบาบ นั่นเป็นอายัดอัลกุรอานบ่งบอกการดำเนินชีวิตของเราตามอัสบาบ ไม่ใช่ไปยึดอายัดนั้นเป็นฮะกีกอตนะไม่ใช่ อัสบาบที่เราได้ปลากระบอกวันนี้2 กิโล อัสบาบเพราะเราไปวางอวน เข้าใจนะครับ เพราะถ้าเราไม่ไปวางอวน บ้านเราอยู่ตีนเขานี่ไม่มีปลากระบอกสักตัวไม่ดันด้น ขึ้นมาจากทะเลแล้วมาปุกปิกปุกปิกมาดิ้นอยู่หน้าบ้านเรา อาดัตว่าไม่มี เข้าใจนะครับ Padahal jalan yang putus. Padahal หมายถึงในสภาพที่ สองอย่างนี้ไม่ได้เกื้อกูลกันเลยระหว่าง สองสิ่งที่เกี่ยวโยงกันที่เป็นอัสบาบุลอาดี ไม่ได้เกี่ยวโยงไม่ได้เกื้อกูลกันเลยแม้แต่น้อย ยัง putus jalan yang putus ในหนทางที่เด็ดขาด ไม่ใช่แอบช่วยน้อยๆไม่ กุลลุอัฟอาเลนอัฟอาลุลลอฮ์ ทุกการกระทำคือการกระทำของอัลลอฮ์ นั่นแหละเขาเรียกว่าฮุกม อาดัต ฮุกมอาดัตนี่แหละใช้ในการ ที่อัลลอฮ์ส่งฮุกมอาดัตมาเพื่อง่ายที่พวกเราจะดำเนินชีวิต เสื้อผ้าเปียกก็ไปตาก แล้วก็แห้ง อาดัตว่าอย่างนั้นล่ะ เพราะเราตากมันแห้งจริงเว้ย เสื้อผ้าสกปรกก็ไปซักมันก็สะอาด อาดัตล่ะ ทางที่ในหลักฮะกีกอตเสื้อผ้าเปียกหมาดๆเราไปตากอัลลอฮ์ให้เปียกมากกว่าเดิมก็ได้ นะ ไม่ใช่แดดทำให้แห้ง นั่นแหละหลักฮะกีกอต แต่เราพูดตามอาดัตเมื่อตากมันก็แห้ง เข้าใจนะครับ เลยเราต้องเข้าใจให้ดีระหว่างฮุกมอากาลฮุกมซาเราะฮุกมอาดัตสามฮุกมนี้เราต้องเข้าใจไม่อย่างนั้นเราจะมั่ว ไม่รู้ออกอะไร Dan hukum akli. Hukum adat หมดไปแล้วนะ ทีนี้จะอธิบายอีกนิดหนึ่ง Hukum adat ในกิตาบนี้มันมาเท่านี้เอง Hukum adat ก็คือความเชื่อมโยงระหว่างเหตุกับผล มีเหตุก็มีผล นั่นอาดัต บางทีเชื่อมโยงไม่ว่าในแง่มีกับมี หรือไม่มีกับไม่มี หรือมีกับไม่มี หรือไม่มีกับมี ก็แล้วแต่ อะไรเชื่อมโยงอะไร มีกับมี ไม่มีกับไม่มี ไม่มีกับมี มีกับไม่มีอะไร งงหมด ฟังให้ดี <coughs> ความเชื่อมโยงระหว่างสองสิ่ง เอาความเชื่อมโยงระหว่างมีกับมีก่อน Hukum adat เมื่อมีกิน ก็มีอิ่ม มีกิน มีอิ่ม นั้นเชื่อมโยงระหว่างมีกับมี นี่คือ hukum adat เมื่อมีกิน อาดัตว่าก็มีอิ่มแหละ กินเข้าไปแล้วก็อิ่มแหละ เข้าใจนะครับ นั่นเชื่อมโยงระหว่างมีกับมี ทุกครั้งที่กิน อิ่มทุกครั้ง เรากินทุกครั้งก็อิ่ม คนนู้นกินทุกครั้งก็อิ่ม คนนั้นกินทุกครั้งก็อิ่ม แม้กระทั่งวัวกินทุกครั้งก็อิ่ม นั้นมีกับมี เชื่อมโยงระหว่างมีกับมี ทั้งที่อาหารไม่ใช่ทำให้เราอิ่ม อาหารไม่ใช่ทำให้วัวอิ่ม นี่เป็นอาดัตระหว่างมีกับมี ส่วนไม่มีกับไม่มี ไม่มีกิน ไม่มีอิ่ม นั่นไม่มีกับไม่มี ไม่มีกิน ไม่ได้กิน 3 วันแล้ว ก็ไม่มีอิ่มมา 3 วันแล้วเหมือนกัน ไม่มีกับไม่มี นั้นระหว่างมีกับมีเข้าใจแล้วนะ แล้วก็ไม่มีกับไม่มี อย่างอื่นก็เหมือนนั่นแหละ พยายามเปรียบเทียบ ส่วนความเกี่ยวโยงระหว่างมีกับไม่มี เมื่อกี้มีกับมีผ่านไปแล้ว ไม่มีกับไม่มีก็ผ่านไปแล้ว ระหว่างมีกับไม่มี ยังไงครับ มีผ้าห่ม มีนะ มีผ้าห่ม ไม่มีหนาว นี่มีกับไม่มีนะ นี่ก็ hukum adat เมื่อคืนอากาศหนาวเขาประกาศอุณหภูมิ 21 องศา โอ้โชคดีเหลือเกินมีผ้าห่มเมื่อคืนผ้าห่มหนาๆทำให้ไม่หนาว นั่นแหละมีกับไม่มี มีผ้าห่มไม่มีหนาว นั่นมีกับไม่มีนะ และไม่มีกับมี ไม่มีผ้าห่ม ก็จะมีหนาวขึ้นมา อากาศเมื่อคืนเย็น คนนั้นไม่มีผ้าห่ม นอนตายอยู่ในกระท่อมปอดบวมตาย เพราะอากาศหนาวจัด ไม่มีผ้าห่มก็มีความหนาวไม่มีกับมี ไม่มีคือผ้าห่มมีคือความหนาว ทางที่คนที่ทำให้หนาวหรือหายหนาว ไม่ใช่ผ้าห่ม แต่อาดัตพาดพิงให้กับผ้าห่ม เข้าใจนะครับ นี่คือฮุกมอาดัต เช่นเดียวกันเวลาเราสนทนาเราก็สนทนาตามอาดัต โต๊ะต้นตายสาเหตุอะไรอ่ะ มันเขาก็บอกว่าเขาไปล่ามวัว แล้วก็ตกบ่อร้าง น้ำลึกจมน้ำตาย นั่นก็พูดอาดัตไม่ใช่บ่อร้างทำให้เขาตายไม่ใช่น้ำทำให้เขาตายอัลลอฮ์รู้ เข้าใจนะครับ แต่เวลาพูดเราพูดตามอาดัต เลยการพูดของเราตามอาดัตอัลลอฮ์ไม่เอาโทษ เพราะฮุกมอาดัตเป็นฮุกมหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮ์อนุญาตในการใช้ให้พูด อนุญาต เด็กคนนี้วัง10 ปีก่อนให้ตัวเท่าอิฐ นี่ใครดูแลแกนี่ให้อ้วนท้วมสมบูรณ์เขาก็บอกว่าเนี่ย ไอคนเนี้ยดูแลดูอ้วนท้วมสมบูรณ์ ความเป็นจริงอัลลอฮ์รู้เป็นคนดูแล อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮ์นั้นนะร็อบบิลอาลามีน เป็นผู้ดูแลทั่วอาลัม อะไรแต่บอกว่าคนนั้นดูแลล่ะอาดา ถ้ามนุษย์ดูแลดีแค่ไหน ถ้าอัลลอฮ์ให้ผอมกรองแกร่งให้ขี้โรค มนุษย์ทำอะไรได้ล่ะ ทำอะไรไม่ได้ แต่ที่พูดคนนั้นดูแลดี อาดัตเขาว่า นี่แหละ ฮุกุมอาดัต ไม่มีความผิดในการใช้พูด ใช้ดำเนินชีวิต แต่จะมีความผิด ถ้าเรายึดมาเป็นอากีดะห์ อากีดะห์จะต้องสิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่เป็นฮะกีกัตเท่านั้น เข้าใจนะครับ ป่วยไข้อากีดะห์ก็คืออัลลอฮ์เป็นผู้ทำ เป็นตายอัลลอฮ์เป็นผู้ทำ หิวอิ่มอัลลอฮ์เป็นผู้ทำ นั่นฮะกีกัต แต่อาดัตเอ็นดูมันว่าหิวจังแล้วมันไม่ได้กิน2 วันแล้ว อาดัตไม่มีความผิด เนี่ยแหละ น่าจะได้แล้ว Dan hukum akli itu, iaitu isbatu amrin au nafyuhu an ghairi tawakkufin ala taqarruri wala wad'i wala wad'i wadi'in. พี่น้องแชร์กันให้เยอะๆนะครับพี่น้องและ ให้คนอื่นที่ไม่มีโอกาสเรียนเวลานี้เขาสามารถเรียนย้อนหลัง คือยุคนี้นะครับพี่น้อง พี่น้องเกรงใจใครไม่ได้แล้ว ต้องพูดความจริง พี่น้องเรียนกับผมฟังให้ชัด ฟังให้ถนัดถนี จำให้แม่น และมีความกล้าที่จะพูดความจริง แต่อย่าก้าวร้าวนะ อย่าพูดเท็จ และสิ่งที่ผมพูด สิ่งที่ผมฟัตวา ผมกล้าที่จะขึ้นเวทีพูดกับใครก็ได้ ไม่ใช่ผมจะบอกว่าผมอาเลม แต่ผมไม่ต้องการสิ่งไม่ชัดเจน ไม่ต้องการสิ่งไม่ชัดเจน พี่น้องก็คงจะเคยดูตอนที่ผมดีเบตกับลิงคังที่มาจากโลก คือเมื่อเราเรียนชัดเจนพี่น้อง พี่น้องไม่ต้องไปกลัว มันไม่มีแนวทางใดบนโลกใบนี้ที่จะมีความชัดเจนเหมือนกับแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ไม่มีหรอกครับ แนวทางอื่นเที่ยวอุปโลกน์อย่างนั้นเหรอ นี่คือความจริงนะครับ เลยไม่กล้าจะดีเบต ในประวัติศาสตร์แนวทางดอลาละห์ดีเบตกับเพื่อนไม่เคยชนะ ไม่ใช่เฉพาะยุคพวกเรา ยุคก่อนๆ นู่น ไม่เห็นนะ ดะฮรีดีเบตกับอิหม่ามฮานาฟี อิหม่ามฮานาฟีอายุ 10 ขวบหรอก เห็นไหมครับ เลยความจริงเท่านั้นแหละที่จะยืนหยัดอย่างสง่าผ่าเผยทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้า เรียนให้เข้าใจนะครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ขอพระองค์อัลลอฮ์ประทานความเข้าใจแด่ทุกท่าน ให้วิชาการที่ตัฮกีก และพระองค์อัลลอฮ์ให้คุณสมบัติชะญาอะห์ มีความกล้าหาญที่จะพูดความจริง และพระองค์ปกป้องภยันตรายจากทุกท่าน แชร์กันให้มากนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ วัลลอฮุอาลัม